สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิว เส้นทางปั่นจักรยานสวยๆ เส้นทาง เขาชีจันทร์ไปวัดยานนะครับ ก็จะมี เลนจักรยานนี้ยาว ไปจนถึงวัดยาน ผ่านเขาชีจันทร์ผ่านไร่องุ่นซิลเวอเรส เส้นทางสวยๆครับ <coughs> ถ้าเป็น หน้าฝนเส้นนี้ ต้นไม้ก็จะเขียวชอุ่ม ภูเขาเขียว สวยงามครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเส้นทางที่ปั่น มันผ่านที่ไหนบ้าง มาตรงนี้ก็จะผ่าน สวนป่า เบญจวรรณ ก็คือในนี้ครับจะมีเส้นทางปั่นจักรยานเหมือนกัน ระยะทางอ้อมภูเขาในสวนป่านี้ ประมาณ 18 กิโล เส้นทางก็จะร่มรื่น เป็นเขาสลับ กับทางลงเนินลงเขาขึ้นเขาลงเขา สนุกครับสำหรับคนที่ชอบท้าทายชอบ ขึ้นเขา 18 กิโลนี่เหนื่อยแน่นอน ตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็น ไร่องุ่นซิลเวอเรส ฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็น ส่วนหนึ่งของไร่องุ่นเขา ซึ่ง คาดว่าสร้างเสร็จแล้วล่ะครับแต่ว่า ยังไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชม สวยงามครับ เดี๋ยวเราจะลอง เข้าไปดูกันว่า ข้างในเป็นแบบไหนสวยงามขนาดไหน ครับเข้ามาถึงด้านใน ของอาคารของเราเขาแล้ว น่าจะ มีสร้างเพิ่มเติมอีกยังไม่เสร็จ โอ้ยังครับยังไม่เสร็จยังมีอาคารอีกเยอะ แต่ว่าอยู่บน เนินเขาเชิงเขาตรงนี้เขาเรียกว่าเขาชีโอนฝั่งนี้นะครับถ้าเป็น ฝั่งนู้นเป็นเขาชีจันทร์ ตรงนี้ก็จะเป็นไร่องุ่นซิลเวอเรส นี่คือประตูทางเข้าเขานะครับ สวยงามครับ สวยงามนะครับ ด้านหน้านั่นก็คือ จะเข้าไปที่ สวนน้ำรามายณะ ตอนนี้คง ติดสถานการณ์โควิดครับ เขาก็เลยยังไม่เปิดให้บริการ คาดว่า หมดสถานการณ์โควิดแล้วคงจะเปิดให้บริการ ถ้าใครสนใจก็คือพาเด็กๆอะไรมาเที่ยวได้เลยนะครับตรงจุดนี้ก็จะเป็น ไร่องุ่นซิลเวอเรสนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นทางปั่น แล้วก็ ที่มองเห็นก็คือ จุดที่เราไปมาเมื่อกี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางปั่น ตรงไร่องุ่นซินเวเลส นี่เป็นสำนักงานเขา ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นจุดท่องเที่ยว ที่เขาเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวในช่วงเวลาปกตินะครับ ก็จะมี ข้างในก็มีพาเข้าไปชมไร่องุ่น ตรงนี้จะเป็น สำนักงานเป็น ร้านกาแฟร้านขายของ ชำร่วย ของฝากครับในนี้ ทางก็ สวยงามครับ ฝั่งขวาของไร่องุ่นก็จะเป็น ผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นเจ้าของเดียวกันหรือเปล่า แล้วก็ เป็นเขาจะสร้างสถาปัตย์เหมือนกับ อิตาลีครับ ประมาณนั้น กำลังสร้างอยู่ยังไม่เสร็จ ก็ประมาณนี้ครับข้างใน ฝั่งนี้ก็จะเป็นของไร่องุ่น เดี๋ยวผมจะพา จอดดู นี่ครับไร่องุ่น สิ่งเล็กก็จะประมาณนี้ ช่วงสถานการณ์ปกติเขาจะมีรถ เรียกว่ารถกอล์ฟรถไฟฟ้าครับให้บริการ นักท่องเที่ยวเข้าชมไร่ ประมาณนี้ครับ สวยงามครับมีจุดจัดแสดงกลางคืนเขาตรงนี้ จุดใกล้ๆไร่องุ่นใกล้เขาชีจันทร์นะครับก็จะเป็น สนามกอล์ฟแห่งใหม่ ที่เพิ่งจะเปิดใหม่ได้ สักพักนี่เองครับไม่น่าถึง2 ปีมั้ง ข้างในนี่ก็เป็นสนามกอล์ฟขนาดมาตรฐานครับ สำหรับใครท่านใดที่ชอบเล่นกอล์ฟก็ มาได้ จุดนี้แต่ผมไม่ทราบว่าราคามันเท่าไหร่เพราะผมก็ไม่ได้เล่นกอล์ฟมานานแล้ว จุดถัดมานะครับก็จะเป็นพระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์ ซึ่ง ตอนนี้ก็คือยังไม่เปิดให้บริการ ว่าอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด ปิดยาวเลยครับ ปิดชั่วคราวนะครับ นี่เส้นทางที่จะลงไปวิหารเซียนและวัดยานนะครับ ก็จะเป็นเนินเขายาวๆ สำหรับนักปั่น ก็จะชอบตอนลงเนินนี้ จะเห็นวิวสวยงามนะครับ เห็นวิว สนามกอล์ฟ ลงเขายาวแต่ตอนขึ้นก็ยาวเหมือนกัน วันนี้เราก็ได้มาถึงตรงวิหารเซียนแล้วนะครับ แถวนี้นี่จะมีคน ปั่นจักรยานและมาออกกำลังกาย กันเยอะมากทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็น ฝั่งขวานี่ก็จะเป็น เข้าวิหารเซียน ผมก็ไม่เคยเข้าไปชมนะครับว่าข้างในเป็นอะไรบ้าง แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็คือเขาก็จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้า จุดนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์จุดเช็คอิน คนก็จะมาออกกำลังกายกันเยอะมากครับ ตอนเช้าและตอนเย็นเนี่ย ช่วงนี้เขาจะเอาจักรยานมาจอด เอารถมาจอดแล้วก็ปั่นจักรยานรอบ นี้กัน เยอะครับ ข้างนี้ก็จะเป็นบึงน้ำของวัดยาน ครับจะเห็นว่ามี คนมา ปั่นจักรยานกันเยอะเลย เช็คอินแล้วข้างๆสนามนี้ก็จะมี ร้านกาแฟนะครับ ซึ่งคนเขาก็จะเข้า ปั่นจักรยานเสร็จออกกำลังกายเสร็จก็จะมานั่งกินกาแฟกันตรงนี้กัน ครับจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งที่นักปั่นจักรยาน แถวนี้เขาจะชอบมากันก็คือ มณฑปเขา เจดีย์วิหารเซียน ตรงนี้ก็จะขึ้นเขาเนินเขาแบบชันๆมาก ถ้าใครเคยไปปั่นที่ เขาใหญ่ขึ้นเขาเกี่ยวก็จะประมาณนั้นครับ แต่ว่าตรงนี้จะสั้นกว่าเยอะ <coughs> นี้ผมก็ได้รับเกียรติ มากับรุ่นพี่คนหนึ่งครับขาแรง ซึ่ง แกแรงดีมากพี่หมู <laughs> แกปั่นภูเขานะผมปั่นหมอบ แต่แก ขึ้นเขาแบบแรงดีมากสมกับที่เป็นเสือภูเขาจริงๆ จุดนี้ก็จะเป็น จุดไฮไลท์นะครับ ที่ คือถ้าใคร ไม่ปั่นจักรยานก็สามารถที่จะ เดินขึ้นเขา ได้ โดยมาจอดรถด้านล่าง แล้วก็จะมี ทางเดินขึ้นนะครับให้เดินขึ้นมา เนี่ยครับ จะเห็นว่าจะมีฝรั่งสองคนที่เขากำลัง เดินขึ้นมากันอยู่ เส้นทาง บันไดก็ค่อนข้างชัน สูงพอสมควร ตรงนี้จะเป็นวิว 360 องศา สามารถจะมองเห็นเมืองพัทยา แล้วก็บางสะเล จุดไฮไลท์อีกจุดก็คือ ร้านกาแฟ เขาชีโอน เป็นจุดพัก ของนักปั่น ทั้งตอนเช้า และตอนบ่าย บรรยากาศภายในร้านกาแฟนะครับ ก็จะ สวยงาม น่านั่ง
เท่าไหร่ครับ
พื้นที่ร่มรื่นมากครับ สวยงามมาก กาแฟของที่ร้านนี้ครับ ก็จะ หน้าตา สวยงามน่าทานมาก <coughs> ดูจาก หน้าตาของ ลูกพี่แล้วคือร้านนี้เป็นร้านประจำเขาเขาจะชอบมาก อร่อย
บรรยากาศร้านกาแฟรสชาติ 20%
<laughs>
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีครับ รสชาติ 20% ลูกพี่บอก
<laughs> พูดเล่น
<laughs> พูดเลยนะครับ แต่ของเขาอร่อยจริงครับ ใช้ได้ ไม่เชื่อก็มาชิมกันได้ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ที่บรรยากาศร้านกาแฟ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ